แล้วจะพาไปดูภาพที่ทางด้านของโดนัลด์ทรัมป์ปรากฏผ่านสื่อเป็นครั้งแรกหลังจากที่เขาพ่ายแพ้การเลือกตั้งประธานาธิบดีในครั้งนี้ให้กับโจไบเดนนะคะในขณะเดียวกันเนี่ยเราจะนำเสนอเรื่องของการแต่งตั้งตำแหน่งใหม่ ที่มีการพูดถึงตัวบุคคลอย่างชัดเจนเป็นครั้งแรกในสมัยของโจไบเดนที่จะก้าวขึ้นมาทำหน้าที่เป็นประธานาธิบดีนะคะเขามีคนสนิทอยู่หลายคนค่ะหนึ่งในนั้นเนี่ยมีชื่อว่ารอน เคลนนั่นเองนะคะรอน เคลนนี่ถือว่าเป็นผู้ช่วยของโจไบเดนมานานแล้วค่ะนับตั้งแต่ที่เขาเป็นสมาชิกวุฒิสภาหรือวุฒิสมาชิกของเดลาแวร์นั่นเองค่ะโดยสำนักข่าวต่างประเทศมีการรายงานจากกรุงวอชิงตันประเทศสหรัฐอเมริกาเมื่อวันที่ 12 พฤศจิกายนว่าทีมงานด้านการเปลี่ยนผ่านอำนาจของโจไบเดนและกาเมลา แฮร์ริสว่าที่ประธานาธิบดีและรองประธานาธิบดีคนใหม่ของสหรัฐเผยแพร่แถลงการเรื่องการแต่งตั้งรอน เคลนดำรงตำแหน่งหัวหน้าคณะเจ้าหน้าที่ประจำทำเนียบขาวคนใหม่นี่ถือเป็นการยืนยันตัวบุคคลดำรงตำแหน่งแรกในว่าที่รัฐบาลชุดใหม่นะคะไบเดนเขาให้เหตุผลประกอบการตัดสินใจในครั้งนี้ว่าเคลนเนี่ยเป็นบุคคลซึ่งมีประสบการณ์เชิงลึกและหลากหลายทางการเมืองสามารถร่วมงานได้กับบุคคลทุกกลุ่มยิ่งเวลานี้ทำเนียบขาวกำลังเผชิญวิกฤตท้าทายอย่างเรื่องการแพร่ระบาดของโควิด -19 และกำลังต้องการรวมใจชาวอเมริกันเป็นหนึ่งเดียวเพราะฉะนั้นคุณสมบัตินี้ถือเป็นหนึ่งในองค์ประกอบสำคัญของผู้ดำรงตำแหน่งหัวหน้าคณะเจ้าหน้าที่ประจำทำเนียบขาวคนที่ 30 ค่ะปัจจุบันนี้เคลนอายุ 59 ปีนะคะอย่างที่เรียนให้ทราบเขาเป็นหนึ่งในคนสนิทของไบเดนเนื่องจากทำงานร่วมกันมายาวนานในฐานะผู้ช่วยตั้งแต่สมัยที่ไบเดนยังดำรงตำแหน่งวุฒิสมาชิกรัฐเดลาแวร์ก็ถือว่าเป็นบุคคลที่ได้รับการแต่งตั้งตรงตามสายงานอย่างแท้จริงเคยดำรงตำแหน่งหัวหน้าคณะเจ้าหน้าที่ให้กับคณะทำงานของรองประธานาธิบดีอัลกอร์ระหว่างปี 2538 ถึง 2542 และทำหน้าที่เดียวกันนี้เลยในสมัยไบเดนอยู่ในตำแหน่งรองประธานาธิบดีต่อเนื่อง 2 สมัยค่ะ คราวนี้ลองไปดูโดนัลด์ทรัมป์กันหน่อยค่ะคุณผู้ชมคะเขาเดินทางไปที่สุสานทหารแห่งชาติที่เมืองอาร์ลิงตันในรัฐเวอร์จิเนียตั้งแต่เมื่อวันพุธเพื่อที่จะไปวางพวงมาลาเนื่องในวันที่ระลึกถึงทหารอาสาสงครามโลกครั้งที่ 1นี่ถือเป็นการปรากฏตัวอย่างเป็นทางการครั้งแรกนับตั้งแต่ Exit Poll ของสื่อใหญ่ทุกแห่งในประเทศประกาศไปในทิศทางเดียวกันเมื่อวันเสาร์ให้โจไบเดนตัวแทนของเดโมแครตเป็นฝ่ายชนะทรัมป์ในการเลือกตั้งประธานาธิบดี 3 พฤศจิกายนที่ผ่านมาเตรียมดำรงตำแหน่งผู้นำสหรัฐคนที่ 46 ของสหรัฐอเมริกาอย่างไรก็ตามค่ะคุณผู้ชมคะ ก่อนเดินทางไปที่เมืองอาร์ลิงตันเนี่ยทรัมป์เขาระดมทวิตข้อความชุดใหญ่ที่ยังคงมีเนื้อหาโจมตีกระบวนการเลือกตั้งและขั้นตอนการนับคะแนนว่ามีการทุจริตอย่างร้ายแรงแต่ยังไม่มีการแสดงหลักฐานอะไรชัดเจนนอกจากนี้ก็ได้ตำหนิตัวแทนของเรพับลิกันที่เมืองฟิลาเดลเฟียในรัฐเพนซิลเวเนียซึ่งเป็นหนึ่งใน swing state ว่าไม่ใช่ริพับลิกันตัวจริงจากการที่เจ้าหน้าที่คนนี้ยืนยันว่าการลงคะแนนที่เมืองฟิลาเดลเฟียเป็นไปอย่างโปร่งใสค่ะแล้ววันเดียวกันไบเดนกับภรรยาก็คือจิลไบเดนว่าที่สุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งก็เดินทางไปวางพวงมาลาที่สุสานทหารผ่านศึกสงครามโลกครั้งที่1ในเมืองฟิลาเดลเฟียโดยว่าที่ผู้นำสหรัฐยังคงไม่ได้รับใบอนุมัติจากสำนักงานบริหารกิจการทั่วไปหรือ GSA ซึ่งเป็นหน่วยงานส่วนกลางทันทีที่ได้รับเอกสารไบเดนจะได้รับงบประมาณจำนวนหนึ่งสำหรับการเตรียมความพร้อมและการได้รับสิทธิ์ให้ส่งว่าที่รัฐมนตรีและทีมงานเข้าไปศึกษางานตามหน่วยงานที่จะต้องรับผิดชอบในอนาคตซึ่งทำเนียบขาวเองก็ยังปฏิเสธที่จะให้ความเห็นในเรื่องนี้นะคะนอกจากนี้คุณผู้ชมคะยังมีความเคลื่อนไหวในส่วนของการนับคะแนนเลือกตั้งโดยทางการรัฐจอร์เจียซึ่งเป็นหนึ่งใน swing state ของการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐครั้งนี้ประกาศว่าการนับคะแนนใหม่ทั้งหมดด้วยมือจำเป็นต้องเกิดขึ้นสืบเนื่องจากคะแนนส่วนต่างของผู้สมัคร 2 อันดับแรกถือว่าสูสีกันเป็นอย่างมากค่ะโดยนายทะเบียนและประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งของรัฐจอร์เจียมีการแถลงไว้ตั้งแต่วันพุธว่าสืบเนื่องจากการที่รัฐจอร์เจียประกาศเมื่อช่วงต้นเดือนนี้ว่าจะรื้อผลการนับคะแนนเลือกตั้งประธานาธิบดีในทั้ง 151 เขตซึ่งมีผู้ใช้สิทธิ์ลงคะแนนรวมกันประมาณ 5 ล้านคนด้วยวิธีการส่งบัตรล่วงหน้าและลงคะแนนในวันจริงซึ่งการนับคะแนนใหม่จะเป็นการนับคะแนนกันด้วยมือจะเริ่มในช่วงปลายสัปดาห์นี้โดยกฎหมายการเลือกตั้งของรัฐจอร์เจียไม่ได้เจาะจงเรื่องของการนับคะแนนเลือกตั้งใหม่ไม่ว่าจะเป็นระดับไหนแต่เขามีการเสนอทางเลือกให้กับผู้สมัครที่เป็นฝ่ายตามในกรณีที่มีคะแนนส่วนต่างน้อยกว่าร้อยละ 0.5 ซึ่งผลอย่างไม่เป็นทางการของการเลือกตั้งผู้นำสหรัฐที่รัฐจอร์เจียเนี่ยปรากฏว่าโจไบเดนมีคะแนนนำประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ประมาณ 14,100 คะแนนก็คิดเป็นคะแนนประมาณสักร้อยละ 0.3 ได้นะคะรัฐจอร์เจียเนี่ยมีคะแนนคณะผู้เลือกตั้ง 16 คะแนนถ้าหากไบเดนชนะที่รัฐนี้อย่างเป็นทางการก็จะเป็นครั้งแรกในรอบ 28 ปีที่ตัวแทนของพรรคเดโมแครตสามารถชนะการเลือกตั้งประธานาธิบดีที่รัฐนี้และจะยิ่งทิ้งห่างคะแนนคณะผู้เลือกตั้งเหนือทรัมป์ด้วยค่ะ